ครัวคุณเจก หลังจากหายไปโคตรพ่อโคตรแม่นานตั้ง 2-3 สัปดาห์ ในที่สุดเราก็กลับมาแล้วกับรายการครัวคุณเจก เอาวางเลยไม่ได้วะ ไอ้วางน้ำไม่ได้ วางนี้แม่งป้า ซึ่งวันนี้เราจะมาทำ2เมนู เมนูวันนี้คือ ไม่ซาลาเปาติ่มซำกับ พายเบอร์รี่ บรรยากาศใช้ได้ สระน้ำก็ยังสวยเหมือนเดิม บรรยากาศบ้านอะไรต่างๆสวยไปเลย โอเคซึ่งวัตถุดิบเราจะมีตามนี้อย่างแรกที่เราจะทำก็คือ ติ่มซำอย่างแรกเราก็จะมี เนื้อ เอ้ยลืมถ้วย เราไม่มีแป้งเนื้อผัก ผักกาดแล้วก็หัวหอมแล้วก็ใส่ถ้วยลงไปแล้วเราก็จะได้ ติ่มซำ นี่อ๋อมันต้องใช้ถ้วยเมนูนี้ มาได้แล้วครับติ่มซำ เอาถ้วยไปเก็บก่อน โอเคเมนูที่สอง พายเชอร์รี่วิธีทำก็คือ จะมีตามนี้ จะมีข้าว นมแล้วก็เบอร์รี่ส่วนอย่างแรกที่เราทำคือทำ แป้ง เฮ้ยมันต้อง ใช่ดิ อ๋อวางสาม อย่างนี้แล้วก็วางนมแล้วก็จะได้ถาดพายมา อย่างต่อไปที่เราทำก็คือวางนม2เบอร์รี่อีก6แล้วก็จะได้แล้ว sweet berry เก็บก่อน ก็นมเก็บนมเก็บ ไปเก็บ โอเคเราจะได้เมนูตามนี้เดี๋ยว เก็บก่อนแป๊บนึง เก็บวัตถุดิบนะหนึ่ง ขอชิมหน่อยสักนิด อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย shader มันจะดูแปลกๆหน่อยพอดีเปิด shader สวยโคตรๆซึ่งเราไม่มีอะไรมากหรอกวันนี้เรามาแค่นี้แหละซึ่งติดตามเราได้เลยวันที่31เราจะมีโลใหม่ให้คุณเล่นเราจะกลับมา แน่นอน แต่บทนี้จะเป็นของไอคาวะแทนจะไม่ใช่ของเจ็คอีกแล้ว จำไว้ ครอบครัว ตระกูลเคนโดจะไม่มีทางหายไป เจอกันไปละ